ดีๆตอนนี้ใช่ไหม
ฟังนะไม่ต้องนะ
อืม อืม
เริ่มเลยตั้งแต่แรกเลย ฉันคุยกับแกดีๆ
อืม
ถูกไหม
อืม อืม
สิ่งที่ได้รับกลับมาคืออะไร
อ่า
แหกปากตะคอก
อืม
แล้วบอกขอโทษแล้วจะจบแล้วตอนนี้มาพูดว่าแทนที่จะมาพูดดีๆให้กำลังใจ
อืม
สุดท้ายฉันผิดถูกไหม ฉันจะส่งคลิปนี้ไปให้แม่เหมียวดู
เออดีเหมือนกัน
ว่าฉันพูดกับแกดีๆแกมาแหกปากตะคอกแล้วแกบอกอยากได้กำลังใจ
เขาจะบอกแม่เหมียวว่า อืม
แทนที่จะพูดกันดีๆแต่แรกแต่ฉันโดนอย่างเงี้ยคือฉันผิดทุกอย่างฉันพูดอะไรก็ไม่ได้แกพูดได้ทุกอย่างแกทำได้ทุกอย่าง ทุกอย่างที่แกทำที่แกพูดกับฉันฉันห้ามทำฉันห้ามพูด
เดี๋ยวก่อนนะ
แม้แต่แกบอกให้ฉันกลับไปอ่านข้อความแกทำได้แต่ฉันบอกให้ไปอ่านข้อความแกบอกว่าไม่เคลียร์เหมือนคุยแต่ฉันขอแกคุยแกบอกว่าพิมพ์ไปแล้วไปอ่านแกทำได้ฉันทำไม่ได้
หลงประเด็น
ทุกครั้งที่มีปัญหาแกทำได้ทุกอย่างแต่ฉันทำไม่ได้
สรุปปัญหามันคืออะไรตอนเนี้ย
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับแกไม่ได้ขึ้นอยู่กับฉัน มันขึ้นอยู่กับความพอใจของแก
อยู่ที่ความคิดของแกด้วยหรือเปล่า
ใช่อยู่ที่ความคิดของฉันด้วย ฉันถามแกดีๆฉันแค่อยากรู้
อืม
แต่คำตอบที่ได้ก็คือแกไม่ได้ตอบ แกสาธยายอะไรยาวก็ไม่รู้
เออ
ฉันแค่ต้องการคำตอบตอบมาก็จบฉันจบไหมฉันจบแต่แกไม่ตอบแกเริ่มด้วยการแหกปากตะคอกใส่ฉันก่อน
ฉันแหกปากเพราะว่าทำไมไม่มาคุยกันมันไม่ชัดเจนใช่ไหม แต่แกบอกให้กลับไปอ่าน
ก็ฉันเถียงอย่างเงี้ย ต้องให้ฉันมาแหกปากคุยกับแกอีกเหรอ
แกบอก อ่า แล้วตอนนี้ไม่แหกปากหรือยังไงเนี่ยตอนนี้ก็แหกปากเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็แหกไง
เออ
ก็แหกจนมีเสียงแล้วไงจากตอนแรกที่ไม่มีเสียงเลยเนี่ย
แล้วไปตอน อืม แล้วสรุปคือต้องการอะไรจบแล้วใช่ไหมเนี่ยเขาก็ขอโทษแล้วจะเอาอะไรอีก เอาจบหรือยังเนี่ย เอาตอบเขาหน่อย เขาจะได้ไปเก็บของเอา
ไปเก็บของเถอะไปเก็บของเถอะ มันคุยกันต่อไม่ได้แล้วแหละอย่างเงี้ยอารมณ์อย่างเงี้ย
แล้วมันจบหรือยัง แล้วมันจบหรือยังสรุปแล้วมันจบแล้วใช่ไหมเขาขอโทษแล้วมัน
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ความคิดฉันก็จริง แต่ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับคำพูดและการกระทำของพี่ด้วย
อืม
แค่นี้แหละค่ะ ไม่อยากได้กำลังใจจากหนูก็ไม่ต้องเอา คุยดีๆไม่ได้ไม่อยากคุยดีๆหนูก็ไม่ให้ แล้วจะมาพูดว่าต้องการกำลังใจเพื่อ ในเมื่อพูดดีๆเราไม่ต้องการอะอารมณ์อย่างเงี้ย
ใครไม่ต้องการ
อารมณ์อย่างเงี้ย
ใครไม่ต้องการ ใครไม่ต้องการ
อะไรฉันเลย ฉันพูดอะไรไม่ได้ฉันผิดทุกอย่าง
อาจารย์เหตุการณ์วันนี้ว่าไงคะ
ลืมแล้ว
จำเหตุการณ์วันนี้ว่า
ฉันจะพูดอะไรฉันพูดไม่ได้หรอก
เอา
แกไม่เคยให้ฉันพูดหรอก ฉันพูดอะไรไม่ได้เลย ฟัง จำเหตุการณ์ครั้งนี้ไว้นะ
อืม
แกเคยบอกว่าที่แกเป็นอย่างนี้เพราะแกเมา
อืม
แต่ถามว่าวันนี้แกได้กินเบียร์ไหม
อืม
ไม่เมาแกก็เป็นใช่ไหมแล้วไม่ต้องอ้างนะว่ากินเบียร์แล้วก็เป็นแล้วก็เมาแล้วถึงจะเป็น กินไม่กินแกก็เป็นเมาไม่เมาแกก็เป็นอย่างนี้กับฉัน อะไรก็ได้ที่ขอให้แหกปากว่าฉันไว้ก่อนแล้วก็ไม่ฟัง ฉันจะพูดอะไร แกขอไม่ฟังไว้ก่อนฉันต้องฟังแกคนเดียว ถ้าฉันแข็งแรงทำงานได้ฉันไม่ดักดานอยู่บ้านอย่างนี้หรอกฉันจะบอกให้ แกคิดว่าฉัน เต็มใจรับสภาพอย่างนี้เหรอที่อยู่เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะส่งเงินให้ก็จริงอ่ะ แต่ความรู้สึกทางใจเขาไม่เคยนึกถึงความรู้สึกทางใจของเราเลย ไอ้ที่เราอยู่กับเขาเราก็อยากมีความสุขทุกวันกับเขาเราไม่ได้อยากโดนด่าโดนว่าเราไม่ได้อยากมาแบกรับความทุกข์
อ๋อไม่เคยเลยเหรอ
เราก็ไม่ได้อยากเอาความทุกข์ไปให้เขา
ขอเบรก เขาโดนด่าเขาด่ากันทุกวันเลยเหรอ
ก็ไม่ได้ทุกวันแต่ใครมันอยากโดนไหมล่ะ พูดอะไรก็ผิดพูดอะไรก็ไม่ฟังทำอะไรก็ไม่ได้อะ พิมพ์ยังบอกไม่อ่านยังหาว่าไม่ต้องย้อนไม่ต้องย้อน
ทำอะไรไม่ได้คืออะไรอ่ะ
มีเสียงก็ผิดไม่มีเสียงก็ยังผิดอ่ะ เพราะแกไม่เคยฟังฉันไง แกคิดว่าฉันจะเอาชนะแกในขณะที่แกเองต้องการเอาชนะฉันตลอดเวลา แกต้องการให้ฉันยอมแกตลอดเวลา
เอ้า ก็ต้องควรเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอพี่รัน
แกคิดอย่างนี้มาตลอดเหรอ
ใช่ไหมมันก็สม อ่ะมันก็ต้องมาสมควรเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอเขาเป็นในเมื่อเขาเป็นผู้นำครอบครัวต้องฟังฉันไม่ใช่เหรอ เอ้า
ทุกเรื่องแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องงี่เง่าที่พอจะคุยกันได้แกก็ไม่คุย แกไม่จำเป็นต้องฟังฉัน แกจะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องไปต้องบอกฉันไม่ต้องไปต้องทำไม่ต้องไปต้องฟังฉันหรอ อย่างที่ผ่านมานะไม่ต้องขัดไม่ต้องแย้งอะไรที่ขัดใจแกไม่พอใจ คือแกจะไม่ต้องรับฟังไม่ต้องให้ฉันพูด มึงจะรู้สึกขอโทษพูดมึงอีกแล้วฉันจะรู้สึกยังไงก็เรื่องของฉันเหรอแต่แกรู้สึกแย่ไม่ได้รู้สึกขัดใจรู้สึกผิดใจไม่ได้ใช่ไหมต้องถูกใจแกทุกอย่างอย่างนี้เหรอ มันก็สิ่งที่แกต้องการมาโดยตลอดใช่ไหม แกทำอะไรก็ได้อะ ที่ไม่จำเป็นต้องนึกถึงความรู้สึกไม่ต้องนึกถึงจิตใจของฉันอะว่าฉันจะคิดยังไงรู้สึกยังไง สำหรับคนที่รออยู่เฉยๆอะ มันมีความสุขเหรอ แกรอให้รวยมีเงินมีบ้านมีรถทุกอย่างแล้วค่อยกลับมามีความสุขกับฉันให้ฉันมีความสุขเหรอแต่ระหว่างทาง ระหว่างวันระหว่างสัปดาห์ระหว่างเดือน แกจะทำอะไรกับฉันก็ได้ ฉันจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขมันก็เรื่องของฉันที่ไม่เกี่ยวกับเงิน ฉันจะรู้สึกหรือคิดอะไรก็ช่างฉันให้ไม่เกี่ยวกับเงิน และไม่เกี่ยวกับแก แกไม่ต้องนึกถึงฉันอย่างนี้ใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกัน แกนึกถึงความรู้สึกทุกคน ไม่เคยแหกปาก ไม่เคยตะคอก ไม่เคยด่า ไม่เคยบ่น ไม่เคยทำอะไรกับเขาเลย ให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ ต่อหน้า แม้แต่ลับหลังแกยังชม แต่กับฉันอย่างนี้
เรื่องเก่าอีกแล้วใช่ไหม
จะตอนไหนมันก็ยังเหมือนเดิม
เห็นไหม แกก็เอาเรื่องเก่ามาชอบมาขุดคุยตลอดแกเป็นอะไร
จะตอนไหนมันก็ยังเหมือนเดิม
แกมีปมอะไรในใจ
แม้แต่วันนี้ก็ยังเหมือนเดิม แกไม่เคยว่าให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจเลย พูดเพราะด้วย
แล้วก็ไม่เคยมีใครมาว่าฉันด้วยขนาดนั้นแต่หากลับกันทุกคนฟังฉันหมดด้วยเหมือนกันบอกไว้ด้วย
แต่วันนี้ ฉันพูดถึงวันนี้ แกพูดกับทุกคนดีหมด
วันนี้ทำไม
ฉันพูดกับแกไม่ดีตรงไหน ถูกไหม
อ๋อพูดมึงกูไงพูดมึงกูไม่ดีไง
ตั้งแต่คำแรกที่รับสายเลยไหม อ่ะว่ามา
ไม่ใช่
ใช่ ไม่ได้พูดแต่คำแรกที่รับสาย แล้วแหกปากทำไม
อืม
ฟังตรงกันข้ามเขาจะย้อนถามต่อ
ก็ในเมื่อ
ไม่ต้องเอาข้ออ้างไม่ต้องเอาเหตุผลหรอกสำหรับแก จะเขาอ้างทุกอย่างมันคือเหตุผล แต่สำหรับฉันเหตุผลคือเขาอ้าง สำหรับแก คนอื่นเขาคุยกับแก เขาพูดดีๆด้วยไหม หรือเขาเริ่มจากแหกปากใส่แกก่อน
พูดดีหมดครับ
ใช่ แล้วลงท้ายด้วยแหกปากไหม
ไม่มี
ก็ไม่ แต่สำหรับฉันเริ่มต้นพูดดีไหม
ดี
แล้วฉันโดนอะไร
โดนแหกปากใส่
ใช่ ต่างกันไหม ไม่ต้องมาพูดว่าฉันเอาอดีตมาพูด
แล้วขอโทษแล้วยัง แล้วขอโทษหรือยังเขาขอโทษแล้วใช่ไหม แล้วมันจบหรือยัง
แล้วมันควรทำไหมคะ
อ๋อไม่ขอโทษที่ไม่สมควรทำใช่ไหม
ไม่ แล้วมันสมควรทำไหม อย่าเพิ่งเอาทีละประเด็น
ก็บอกว่าเขาผิดก็ขอโทษแล้วไง
เอาทีละประเด็น
ไม่สมควรทำไม่สมควรทำไม่สมควรทำ
ใช่ แต่ทำไมขยันทำจังคะ
อ้าวแล้วขอโทษ
ชอบทำเหรอคะ ชอบไหม
ไม่ชอบครับ
ใช่ ในเมื่อคุณเองก็ไม่ชอบ แล้วคุณคิดว่าฉันชอบไหม
พอแล้วเขาบอกขอโทษแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ แล้วต้องการอะไรอีกครับ
มันก็มีอีกค่ะ เพราะคำนี้หนูเคยพูดแล้วเดี๋ยวมันก็มีอีก เพราะพี่ไม่เคยทำกับใครเลย
เห็นไหม
มันฟังนะ
แต่ก็ยังไม่จบเห็นว่า
ฟังนะ หนูน้อยใจไงหนูเสียใจไง ฟังนะ
ก็รู้ไง
คนอื่นกับหนู เริ่มต้นพูดดีด้วยกันทุกคน ไม่มีใครพูดแย่กับพี่เลย แต่สิ่งที่หนูโดนคือหนูโดนอยู่คนเดียวหนูไม่เข้าใจว่าหนูทำไมหนูโดนอยู่คนเดียวเป็นเพราะว่าพี่ทำงานส่งเงินให้หนูหนูจะโดนอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ เป็นเพราะพี่ให้เงินหนูเยอะกว่าคนอื่นหนูเลยจะโดนอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้วทำทำไมคะ บ่อยด้วย ไม่ใช่ทุกวันนะแต่มันบ่อยไม่ใช่ครั้งสองครั้งค่ะ ถูกไหมหนูพูดถูกไหม
มันคือข้อเสียมันคือข้อเสียตรงนี้ใช่ไหมมันคือข้อเสียตรงนี้ใช่ไหม
แล้วคิดถึงความรู้สึกของหนูไหม หนูไม่เคยว่าอะไรให้พี่เลยนะ แต่พอหนูทำกับหนูเป็นคนผิด
ถ้าไม่คิดถึงจะมาขอโทษเหรอ ถ้าไม่คิดถึงจะมาขอโทษเหรอ เอาตอบสิ เอามุมความมุมเขาบ้างไหม พี่อันว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นงี้ใช่ เขาทำงานในแต่ละวันทำงานหนักเจอด่าแล้วรับนู่นรับนี่ทุกอย่างพี่อันน่าจะเข้าใจดี เขาเจ็บปวดตัวเขาก็ไม่เคยบ่นไม่เคยบะไม่เคยออกปากไม่เคยบ่นเคยด่าเหมือนมันอัดอั้นสะสม
แล้วเคยถามไหมแล้วเคยเป็นห่วงไหมเคยถามเคยเป็นห่วงไหมมันเคยพูดไหมคะ
ฟัง ฟังเขาไม่เคยอะไรกับให้ทางบ้านหรือร้อนหรอกไหม เขารับผิดชอบเองเองทุกอย่างถูกไหม
เอาทีละเรื่อง
ฟัง เหมือนความเหนื่อยสะสมของเขามาอย่างเงี้ยแล้วพอมาคุยได้คุยอย่างเงี้ยบางครั้งแบบ รู้สึกว่าขัดนึกออกไหมเวลาทำให้เขาโมโหแล้วเขาก็เลยตวาดก็แค่นั้นเอง
อ๋อก็เลยตวาดหนูคนเดียวตวาดหนูได้คนเดียวในชีวิตนี้มีหนูเป็นที่รองรับอารมณ์คนเดียว
ตวาดทุกคนครับ
โชคดีที่มีหนูเป็นที่รองรับอารมณ์เลยจะว่าอะไรก็ได้
สรุปมันจะจบยังไงเนี่ยเขาไม่เข้าใจสรุปมันจะจบยังไงบอกเขามา
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ที่หนูถาม
เขาบอก มันไม่ใช่ก็รู้ว่ามันไม่ใช่ไง
ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกถามแค่อยากได้คำตอบอยากรู้ว่าทำไมหนูถึงโดนอยู่คนเดียว แล้วมันไม่ใช่ครั้งสองครั้งเลยพูดอยู่เนี่ยมันโดนบ่อย
แม่ง พูดไม่จบสักทีว่ะชักจะรำคาญแล้วล่ะ
ใช่ เสียใจไง เสียใจอะไรรู้ไหม ที่พูดอยู่ไม่จบเนี่ย ก็เสียใจที่คนอื่นไม่เคยโดนเลยไง
อืม ก็ขอโทษแล้วไงจะไม่ทำอีกไงจะพยายามมีสติให้มากขึ้นโอ้ นี่คุยกับบนอยู่แค่เนี้ยไม่ไปไหนสักทีเนี่ย
เพราะไม่ว่าหนูจะพูดอะไรก็ผิดไง หนูก็เลยวนอยู่อย่างนี้แหละมันน้อยใจมันเสียใจไง
แล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา ทุกวันหนึ่งมันจะได้อะไรขึ้นมา ถามหน่อย
ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก
เออ
เพราะคำพูดพี่ พี่พูดเองคำพูดพี่มันส่อมาว่าพี่จะไม่เอา ถ้าแกรับฉันไม่ได้ แกก็เลิกกับฉันไปเลยความหมายมันส่อมาในแนวนี้แกถามว่าแกแล้วแกรับฉันได้ไหมถ้ารับกันไม่ได้ก็แยก ไม่ต้องอยู่ด้วยกันความหมายมันสื่ออย่างนั้นแกต้องการจะพูดอย่างนั้นมันชัดเจนใช่ไหมมันชัดเจนทุกอย่าง
นี่เห็นไหมคือแกคิดเองใช่ไหม
ฉันถึงวางสายฉันถึงไม่คุยเพราะทุกอย่างแกทำได้หมดแต่ฉันทำไม่ได้ ถ้าฉันทำก็ผิด
แกก็คิดเองอีกแล้ว แกก็คิดเองแหล้ว
ไม่คิดเองแล้วจะพูดมาทำไมถ้าไม่ต้องการให้ตีความหมายไปอย่างนั้นแล้วพูดมาทำไม
ทำไมไม่คิดว่าเออรับไม่ได้ใช่ไหมก็มาคุยกันค่อยแก้ไขกัน
แต่ทุกครั้งมันไม่ใช่อย่างนี้
ทำไมไม่แก้คิดเอง
ทุกครั้งพี่พูดมาโดยตลอดว่า แล้วรับฉันได้ไหมถ้ารับฉันไม่ได้ก็แค่แยกย้ายกันคนละทาง
อันนั้นคือเมื่อก่อนใช่ไหมแต่เรามาคุยกันแล้วใช่ไหมเราจะอยู่ด้วยกันใช่ไหมมีอะไรค่อยคุยกันค่อยปรับแก้ไขกันใช่ไหม
แล้วฉันจะรู้ไหมเพราะฉันโดนบ่อยอ่ะฉันเป็นคนโดนแต่ฉันจะรู้ไหมฉันจะปรับอารมณ์ตามแกทันไหมฉันจะรู้ไหมว่าแกหมายความว่ายังไง มันเพิ่งจะมีแค่ครั้งนี้ครั้งแรก แล้วฉันจะรู้ไหมว่าแกยังจะหมายความเหมือนเดิมอยู่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ เรื่องของเรื่องมันเริ่มจากอะไรรู้ไหม มันเริ่มจากพี่รันเนี่ยนะ จากที่ว่าพิมพ์อะไรไม่รู้ กลายเป็นไม้กันหมายตามเคยหรือไม่ก็เงียบหายถึงห้องพอใจค่อยทักมารู้แล้วว่าไม่ดีชอบกินจังหงุดหงิดง่ายกว่าเดิมอะไรเงี้ย
เอาวันนี้
พูดตรงๆนะคะ2-3 วันนี้รู้ค่ะคิดเรื่องงานเท่าที่สังเกตถ้าไม่อยากคุยแค่โทรมาตามหน้าที่ เนี่ยทำไมชอบคิดลบให้ตัวเองวะเขาไม่เข้าใจ อืม นอกแกเพราะคนง่ายเป็นปัญหาขัดหูกับตาสักเรื่องเดียวกับฉันไม่ดีนึกอะไรไว้อะไรกำแพงเนี่ยคือไม่เข้าใจพี่นันเป็นไร
ตามที่พูดนั่นแหละค่ะ
ทำไมไม่มีรู้สึกเหมือนกับพอเป็นแบบเขาจะคำว่า ทำไมต้องคิดลบกับตัวเองตลอดเขาไม่เข้าใจ หึ
เขารู้สึกว่าเขาพูดอะไรก็ไม่ได้ไงมันขัดหูขัดตาพี่ไปหมดไงมันพี่ไม่ได้อยากฟังไม่ได้อยากพูดด้วยแต่เหมือนพี่โทรมางั้นๆแหละมันรู้สึกอย่างนี้ก็เลยพูดไปอย่างนี้ไง พูดมาก็ไม่ได้อยากคุยพี่ไม่ได้อยากคุยกับหนูอะไรสักนิดนะพูด
อื ม
โทรมาก็คือโทรมางั้นๆแหละ
อืมคิดอย่างนั้นเนาะ
หนูไม่รู้หรอกว่าพี่คิดยังไงพี่จะสื่อยังไงเพราะพี่ไม่พูดแล้วพี่ก็ไม่มองหน้าหนูด้วยซ้ำ
นี่เขาทำที่ ดูจากการกระทำไงดูจากการทำที่การ ที่เขายอมอดยอมทนหลายๆอย่างยอมอดกินยอมอะไรเพื่อส่งไปทางบ้านเนี่ยมันดูไม่ออกเหรอ
ก็ดูออกค่ะก็รู้แหละ
เออ ก็ใช่สิทำไมมันดูไม่ออกเหรอมันแยกไม่ได้เหรอวะที่แบบมันยอมอดมันยอมเหนื่อยมันยอมปวดยอมเมื่อยทุกๆอย่าง กับแค่มันนั่งดื่มของมันอย่างเงี้ยแล้วพอมันอารมณ์เสียใส่หยวนให้มันมันก็ขอโทษแล้วก็แค่นั้นเองอืม
ใช่
อืม
แต่พี่ฟังนะคำขอโทษพี่อะ ขอโทษเพื่ออยากให้เรื่องมันจบ แล้วหนูจะรู้ไหมว่าขอโทษแล้วจะไม่ทำอีก
ใช่สิได้เดินหน้าต่อได้ไง
เพราะพี่ขอโทษมากี่ครั้งอะหนูก็โดนอยู่ตลอดเหมือนเดิมอะแล้วหนูก็ไม่เข้าใจหรอกว่าคำขอโทษพี่มันคืออะไรหนูเข้าใจแค่ว่าคำขอโทษพี่อะมันแค่อยากให้เรื่องมันจบ
ใช่ไงหรือไม่อยากให้มันจบ
จบสำหรับพี่แต่มันไม่จบสำหรับหนูไม่เคลียร์ไงเพราะหนูเป็นคนโดน พี่ไม่ใช่คนโดน
อ๋อคือ แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะจบ บอกเขาสิ แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะจบถ้าอย่างนั้นนะเอา แล้วอย่างนี้ให้เป็นอย่างเงี้ยเมื่อไหร่มันจะจบ
เพราะพี่ไม่ฟังหนูเพราะพี่ไม่ฟังหนู หนูก็ไม่จบหรอกพี่จบแต่หนูไม่จบหนูพูดแล้วใช่ไหมหนูบอกแล้วใช่ไหมพี่โมโหตะคอกแหกปากขอโทษแล้วพี่จบเองทุกอย่างโดยที่ไม่ให้หนูพูดอะไรเลย หนูไม่เคลียร์หนูไม่พูดหนูน้อยใจหนูเป็นคนเสียใจหนูเป็นคนโดนกระทำแล้วเอาคำขอโทษมาฟาดหัวหนูเพื่อให้หนูหยุดเอาคำขอโทษมาฟาดปากหนูเพื่อให้หนูไม่ต้องพูดไงคะนั่นคือสิ่งที่พี่ทำ
งั้นต่อไปจะไม่ขอโทษ ถ้างั้นต่อไปจะไม่ขอโทษด้วย คือได้เขาไม่ให้ขอโทษด้วยใช่ไหม ขอโทษก็ได้หรือไม่หรือไง
พี่ยังไม่เข้าใจในการกระทำของตัวเองเลยพี่แค่เอาคำขอโทษมาฟาดปากไม่ให้หนูพูด พี่แค่ไม่ต้องการให้หนูพูดอะไรออกมาจากปากหนูเลยพี่ไม่ได้อยากได้ยินอะไรจากปากหนูเลย แล้วพี่พูดเองว่าต้องการกำลังใจหนูเสียใจแล้วหนูจะเอากำลังใจจากไหนมาให้พี่
เขาไม่ต้องการอย่างนั้น
ในเมื่อสภาพจิตใจหนูเองก็แย่หนูจะเอากำลังใจไปให้ใครได้
งั้นกลับไปดูแลกลับไปรักษาสุขภาพใจตัวเองก่อนเขาจะเก็บของเขาไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันตามนั้นเนาะเขาไม่เอากำลังใจก็ได้ไม่ให้เขาก็ไม่เอาก็ได้
จะเอาที่ไหนมาให้ล่ะตอนแรกก็จะให้แหละแต่พอโดนแหกปากแล้วมันก็ไม่มีแล้วแหละพูดว่าอยากได้กำลังใจ
เออเขาไม่ต้องให้เออไม่ต้องให้เขาเออ มันก็ไม่ต้องให้เขา อืม
แต่การกระทำพี่มันไม่ได้อยากได้กำลังใจจากหนูเลยสักนิดอะพี่จะพูดยังไงก็ได้แต่การกระทำมันไม่ใช่ไง
เออ เขาไม่โทรมา ถ้าเขา